สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ4เหรียญ4 พ.ศ. 4 แบบ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปเหรียญแปลก คลิปเหรียญขายได้ คลิปเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ตลอดจนช่องที่รับซื้อเหรียญ ก็จะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกัน คลิปนี้นะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลเหรียญที่มีช่องประกาศรับซื้อนะครับ ช่องสมาคมชาแนลเองก็ได้ส่งไปประเมินราคานะครับ ก็ได้รับการประเมินราคาบ้าง ยังไม่ได้ประเมินราคาบ้าง ก็เนื่องจากว่าทางช่องเขาก็อาจจะยังไม่มีเวลานะครับ ในการนำเหรียญที่เขาประกาศรับซื้อ มีช่องประกาศรับซื้อมาทำคลิป คลิปนี้คือช่องสมาคมชาแนลก็มีเป้าหมายอย่างเช่นผลพลอยได้ก็อาจจะมี FC ติดตาม อาจจะได้ยอดวิวบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีผู้ติดตาม อาจจะไม่มีผู้สนใจนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ทั้งนี้คลิปที่ประกาศรับซื้อเหรียญ4เหรียญนี้ ก็ช่องสมาคมชาแนลก็เชื่อว่าไม่ใช่มีแต่ช่องสมาคมชาแนลช่องเดียว แล้วก็คนเดียวที่ติดตาม ก็อาจจะมีหลายๆคนที่ติดตามนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะครับ อาจจะถามทางช่องสมาคมชาแนลก็เคยมีข้อมูลหลายๆข้อมูลแล้วว่าช่องไหนรับซื้อจริง ช่องไหนรับซื้อไม่จริงนะครับ แต่ช่องสมาคมชาแนลก็ยังไม่ได้เปิดความจริงหรือความไม่จริงอะไรในส่วนนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่องสมาคมชาแนล ช่องสมาคมชาแนลก็เคยทำคลิปประกาศรับซื้อบ้าง แต่ช่องสมาคมชาแนลก็รับซื้อเหรียญหายากนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2529 นิดชนิด1 บาทนะครับก็ไม่มีใครนำมาขายให้ เหรียญชนิด5 บาทปี 46 ก็ไม่มีใครนำมาขายให้ เพราะว่ามันหายากพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงอย่างนี้นะครับ ก็เท่าที่ประกาศรับซื้อมาก็ไม่ได้สักเหรียญนะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็เลยปิดการประกาศรับซื้อไป ก็มาทำคลิปแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญขายได้เกี่ยวกับช่องประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญนี้นะครับ แบบที่1เนี่ยนะครับปีพ.ศ. 2549 ตัวหนังสือแตก นะครับตัวเลขแตก ส่งไปประเมินราคาเขาก็ประเมินให้เหรียญละ20 บาท นะครับก็มีอยู่ประมาณ20 กว่าเหรียญนะครับถ้าเขาซื้อ20 บาทก็ขาย นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันตัวปั๊มไม่ติดด้านหน้า ปีพ.ศ. 2557 เหรียญนี้ปั๊มไม่ติดด้านหน้า นะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันใช้เสื้อแหว่ง ปีพ.ศ. 2552 นะครับเขาส่งไปประเมินราคาสองเหรียญนี้ส่งไปประเมินราคาก็ยังไม่ได้ประเมิน นะครับปีนี้เหรียญนี้ก็ยังไม่ได้ส่งประเมินราคานะครับปีพ.ศ. 2541 ตัวหนังสือซ้อน นะครับ เขาก็ประกาศรับซื้อทั้งหมด4เหรียญ4แบบนี้ นะครับก็ ยังไม่ได้ ประเมินราคาทั้งหมดทุกเหรียญประเมินราคาเหรียญเดียว นะครับก็ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้ขาย นะครับ20 บาทก็จะขายแต่ ขอที่อยู่ ตอนนี้ ในคลิปที่ขอที่อยู่ ในไลน์ที่ขอที่อยู่เขานะครับเขาก็ยังไม่ได้อ่านก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะได้ขายหรอก นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซื้อเราก็บังคับเขาไม่ได้ นะครับไอเราก็ อยากขายนะเพราะว่าติดตามแล้วเขาประกาศรับซื้อเราก็ดีใจเรามี นะครับไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ